นับถือใจเลย ขออยู่ข้างความถูกต้อง เดล MUT ภูเก็ต ออกมา call out พร้อมกับลั่นไม่กลัวทัวร์ลง แม้ว่าจะเป็นลูกครึ่งกัมพูชา แต่ใจเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าแม่เดลก็บอกเสมอว่าเดลคือคนไทยลูกไม่ต้องคิดมากหนูเลือกได้เลยว่าหนูคือคนไทย อืม
เรียกได้ว่าเป็นอีกนางงามสาวที่ออกมา call out สำหรับเดลนฤมล MUT ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ที่เธอนั้นเลือกยืนอยู่ข้างความถูกต้องออกมา call out ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายใช้ความรุนแรงกับไทยก่อน ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ก็ทำทัวร์เขมรลงยับพร้อมกับแสดงจุดยืนว่าขออยู่ข้างความถูกต้อง ถ้าเธอกังวลจะไม่ออกมา call out เพื่อคนไทยเลย แชร์ข่าวที่เป็นความจริง ติดแฮชแท็กต่างๆ ที่ทำให้ทั้งโลกได้เห็นความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากทางฝั่งกัมพูชาก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือแม้เดลจะเป็นลูกครึ่งไทยกัมพูชา แต่ความรักในผืนแผ่นดินไทยของเธอนั้นก็ชัดเจน เธอยืนหยัดอยู่ข้างความถูกต้องไม่เลือกเงียบ แม้ว่าจะต้องแลกกับการโดนถาโถมจากชาวเน็ตฝั่งตรงข้าม และเลือกที่จะไม่สนับสนุนต่อ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีประชาชนคนไหนอยากให้เกิดขึ้น มองว่ามันเป็นเรื่องผิดพลาดของผู้นำที่ปล่อยละเลย ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มีแต่ความรุนแรง แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นคนเริ่มเปิดฉากก่อน เพราะว่าแม่ของเธอก็เป็นผู้อพยพเหมือนกัน แม่เป็นชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ประเทศไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว และพ่อของเธอต้องลาดตระเวนอยู่ที่บ้านคนเดียว โทรหาพ่อทุกวันก็ได้ยินเสียงทุกวัน ในครอบครัวก็ไม่ลำบากใจ เพราะว่าแม่มักจะบอกกับเธอเสมอว่าเธอคือคนไทย ยืนยันว่าไม่กลัวทัวร์ลง เพราะฝั่งนั้นมีความเป็นชาตินิยม และยึดติดกับผู้นำของเขา ก็เลยเชื่อแบบนั้น มีโดนต่อว่าบ้าง สิ่งที่กลัวตอนนี้ต้องเสียคนในครอบครัว กลัวว่าแม่จะต้องถูกส่งกลับกัมพูชา เพราะว่าแม่รู้สึกผิดมากๆ ที่เกิดเป็นคนกัมพูชา เวลาที่โทรคุยกัน แม่มักจะพูดตลอดว่าแม่ขอโทษนะที่แม่เป็นคนกัมพูชา พอได้ฟังแล้วก็จุกอกพูดไม่ออกที่แม่พูดคำนั้นออกมา แต่ก็เข้าใจความรู้สึกของแม่ เพราะแม่อาจจะมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกสาวโดนทัวร์ลง เชื่อว่ากัมพูชาเป็นคนเปิดก่อน อิงตามหลักความเป็นจริง ทั่วโลกเขาดูออกนะ เธออยู่ฝ่ายความถูกต้อง เป็นลูกครึ่งก็จริง แต่จะไม่ยืนหยัดไม่ว่าจะเป็นฝั่งกัมพูชาที่ก่อความรุนแรง แล้วทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อน และไม่บิดเบือนความจริง ซึ่งก็เป็นความผิดพลาดของผู้นำฝั่งนั้น ที่อยากจะปิดหูปิดตาประชาชน เพื่อเอาคะแนนเสียงในประเทศ ด้วยการนำระบอบเผด็จการเข้ามาปฏิบัติกับประชาชน และประชาชนก็เลือกเชื่อในสิ่งที่ผู้นำเขาพูด ฝั่งนั้นเขาก็ปลุกกระแสปั่นอยู่ตลอดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้อง ทำเพื่อประชาชน แต่จริงๆแล้วเขากำลังทำร้ายประชาชนของเขาอยู่ ขนาดอินฟูหรือนางงามชื่อดังก็ยังบิดเบือนความจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง แต่ก็เลือกที่จะปิดหูปิดตาประชาชน เชื่อว่าตัวเองถูกเสมอ บอกเลยว่าใจเธอมันได้จริงๆ เชื่อว่าสิ่งที่เธอเลือกมันคือความถูกต้อง และที่ผ่านมาเธอก็มักจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
คุณแม่เดลเป็นชาวกัมพูชาค่ะ แต่ท่านมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ส่วนคุณพ่อเป็นคนไทย ตัวเดลเองก็เกิดและโตในประเทศไทยค่ะ
ในวันที่บ้านเมืองมีแต่ความตึงเครียด แม้จะรู้ว่าการออกมาพูดความจริง อาจจะต้องแลกกับการวิจารณ์ดราม่าหรือแม้กระทั่งทัวร์ถาโถมเข้าใส่ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่เงียบ และก็ใช้พื้นที่ของตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
เดลขอถือโอกาสนี้เรียกร้องไปยังทุกฝ่าย ขอให้เดินหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจา เพื่อหาข้อยุติร่วมกันให้ได้โดยเร็วที่สุด และอยากใช้โอกาสนี้ขอให้รัฐบาลแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ว่าจะเดินหน้ายังไงกับเหตุการณ์นี้ต่อไป